สวัสดีครับ รายการ Miracle of Life ครั้งนี้นะครับ จะมาพูดถึง Miracle ของนางสาวธนาพรนะครับ เขามี Miracle ก็คือการที่เขาได้ค้นพบตัวเองว่าการเรียนเนี่ยถ้าเกิดมีความตั้งใจจริงแล้วก็สามารถเรียนได้นะฮะ โดยที่บางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าบางทีเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยมันอาจจะยากเกินไป แต่คุณคนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาได้มาพบว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถถ้ามีความตั้งใจแล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ใช่ไหมเรียนได้ตามที่เราอยากจะเรียน
ค่ะ
เดี๋ยวให้เธอเท้าความก่อนว่าในอดีตเนี่ยเธออยากเรียนอะไรตอนที่จบมัธยมปลาย
อยากเรียนภาษาจีนค่ะ
เขาอยากเรียนภาษาจีนนะครับ คือต้องเท้าความก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ทางภาคเหนือ หน้าตาไงนะครับ อยู่ทางภาคเหนือ แล้วก็มาเป็นเด็กหอในช่วงม.ปลาย
ค่ะ ใช่
แล้วมาชอบภาษาจีนได้ยังไง หรือตอนที่เรียนสายศิลป์
ตอนที่เรียนสายศิลป์แล้วก็ตอนอยู่โรงเรียนประจำเอ่อที่โรงเรียนเขาจะบังคับให้เรียนอะค่ะ
ไปโรงเรียนจีนไหมตอนมัธยมปลาย
ไม่ค่ะ แต่ว่าเหมือนเป็นภาษาที่สองต้องเรียนทุกคน
อ่า ภาษาที่สอง เธอก็ชอบภาษาจีน แล้วตอนที่เรียนมัธยมปลายเรียนสายศิลป์ศิลป์อะไร
เป็นศิลป์ทั่วไปอะค่ะศิลป์ไทยอังกฤษสังคม
ศิลป์แห่งจิตสังคม อ่าโอเค ก็มีความถนัดทางด้านภาษาอยู่และชอบภาษา
ค่ะ
ส่วนเรื่องคำนวณเป็นไงบ้างตอนมัธยมปลาย
ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ
ไม่ได้เรื่องนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเรียนทางด้านวิศวะเลย
ไม่เลยค่ะ
ไม่อยากเรียน เอาแล้วทำไมถึงได้มาเรียนสาขาธุรกิจวิศวกรรมครับ
คือตอนแรกมาสอบเพราะเพื่อนบอกว่าเฮ้ยสาขานี้เปิดใหม่ลองไปสอบดู
อืม ตอนนั้นคือเรียนอยู่ม
ม หกเทอมหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นเรียนอยู่ม หกเทอมหนึ่ง เป็นสาขาเปิดใหม่เพื่อนมาชวน อ่า แล้วยังไงต่อ
ใช่ หนูก็มาสอบ
อ่า ก็มาสอบ
คนเดียว
คนเดียว
สรุปคือเพื่อนไม่ได้สอบ
อืม <laughs> คือชวนเพื่อนมาด้วย แต่เพื่อนไม่มาสอบ
เพื่อนชวนหนูแต่เพื่อนไม่ได้มาสอบเพราะว่าคะแนนเขาไม่ถึงค่ะ
อ๋อ คือจริงๆเธอก็ไม่รู้จักหรอกเพื่อนก็มาชวน แต่ไอคนชวนนั้นไม่มาเพราะคะแนนไม่ถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
เธอก็เลยมาอ่ะ
ใช่
เธอมาแล้ว
ก็ยื่นคะแนนจากโรงเรียนมาค่ะ
อืม
รอบเป็นรอบสัญจรกอค่ะ
สัญจรกอด้วยนะครับ แปลว่าเสียค่าเทอมแบบปกติดีเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเสียค่าเทอมไม่แพงนะครับ คือตอนที่ผมสัมภาษณ์เด็กเข้ามาเรียนเนี่ย จะมีนักศึกษาที่มาสัมภาษณ์เข้าเรียนเนี่ยเขามาถามว่าเขาเนี่ยมาสัมภาษณ์วันนี้มาเข้าทางช่องทางไหนของอาจารย์มานพ คือเด็กดูคลิปผมอะเขาก็เข้าใจว่ามันมีอยู่สองแนวทางก็คือภาคปกติก็เสียค่าเทอมปกติ กับอีกภาคพิเศษเสียค่าเทอมประมาณสิบเท่าของภาคปกติอะไรเงี้ย ของเธอเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ
ภาคปกติ
ภาคปกตินะครับ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถ <laughs> ก็เลยได้เข้ามาเรียนทั้งๆที่เป็นสายศิลป์นะ แต่ว่ามาเรียนในสาขาธุรกิจวิศวกรรม
ใช่
เขาก็รับเข้าเรียน
รับค่ะ
และตอนที่เข้ามานี่อยากมาเรียนไหมหรือว่า
ไม่อยากค่ะ
อ่ะทำไมไม่อยากเข้ามา
ก็หนูอยากเรียนภาษาหนูคิดว่าถ้ามันเป็นคณะวิศวิศวกรรมเนี่ย
อืม
คำนวณต้องเยอะแน่เลยแล้วแบบธุรกิจก็บัญชีก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืม อืมคือเราไม่เคยเรียนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมใช่ไหมมันก็ต้องมาเสี่ยงดู
ค่ะ
คืออะไรที่เราไม่เคยลองเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบมันหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าในใจก็กลัวว่าจะทำไม่ได้
เออ อืม
คือคิดไปก่อนว่าทำไม่ได้แน่
คือตัวเองไม่อยากมาเรียนหรอกแต่ว่าที่บ้านบังคับให้มา
ๆใช่ค่ะ
พี่สาวเขาบังคับให้มาเรียนนะครับ ส่วนเธอเนี่ยอยากจะไปเรียนอักษร
ใช่ค่ะ
ทางด้านภาษาใช่ไหม
ใช่
อ่าคราวนี้ที่บ้านอยากให้มาเรียนเพื่อนชวนมาเรียนแล้วเพื่อนก็ไม่มา แล้วเธอก็มาสอบติด เธอก็เลยจำเป็นจะต้องมาเรียน
ใช่ ใช่ค่ะ
พอเธอมาเรียนแล้วเป็นไงบ้างเทอมแรกที่เธอต้องมาเรียนในสาขาธุรกิจวิศวกรรมที่เรียนทั้งบริหารบัญชีและวิศวกรรม ซึ่งเป็นเนื้อหาของการคำนวณทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วไม่ได้ไปทางเดียวกัน
แล้วไม่ได้ไปทางเดียวกันอีกนะบัญชีก็ไปอีกทางหนึ่งวิศวะก็ไปอีกทางหนึ่ง
ใช่
แถมเธอเนี่ยไม่ไม่รู้ทั้งสองทางเลยว่าเธอมาทางด้านภาษา
ใช่ค่ะ
แต่เธอจะต้องมาเรียนทั้งสองทั้งสองด้านที่มันอยู่คนละด้านกันอีก
ใช่
อ่าแล้วเป็นไงบ้างเทอมหนึ่งเข้ามาเรียน
ก็เกรดเกรดแย่มาก
เกรดแย่มากสักเท่าไหร่เกรดแย่มาก
หนึ่งกว่าๆค่ะ
หนึ่งกว่าๆนะครับอ่าพอหนึ่งกว่าๆแล้วก็แปลว่าเทอมหน้านี่ถ้าได้คะแนนไม่ดีก็เตรียมตัวได้แล้วอ่าแล้ว
ใช่เตรียมตัวแบบว่าได้ไปเรียนที่อื่นแน่
เออ และในตอนนั้นที่เข้ามาเรียนเนี่ยได้หนึ่งกว่าๆนั้นตั้งใจว่าจะโดนให้โดน retire ว่าจะได้ไปเรียนในสายที่ตัวเองอยากเรียนหรือว่ามาลองทดลองดูถ้าถูกใจก็จะเรียนอะไรคิดว่ายังไงบ้าง
ๆก็ มีความคิดอยู่ค่ะ
มีความคิดอยู่
ว่า ว่าถ้าสมมติว่าเราโดนทายจากที่นี่อ่ะยังยังไงแม่ก็ต้องให้ไปเรียนที่อื่นอยู่ดีแล้วเขาก็ต้องให้เราเรียนอย่างที่เราชอบ
อืม อ่าโอเค
เพราะว่ามันมีความผิดพลาดมาแล้ว
อ่าเพราะว่าดันมาอยากให้เราเรียนในสิ่งที่เราไม่อยากเรียนเป็นข้ออ้างได้ว่าเราอาจจะเรียนได้ไม่ดีแล้วก็โดน
ใช่
retire มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วเธออีกความคิดหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างอีก
ก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจ
อ๋อไม่อยากให้เขาเสียใจด้วยคือมีสองอารมณ์นะ
ใช่
อ่าแล้วก็เลยทำยังไงต่อหลังจากที่ได้หนึ่งจุดหกเทอมสองเรียนต่อ
เรียนต่อค่ะเพราะว่ามหาลัยเขาไม่คิดเกรดเทอมหนึ่ง
อ่าโอเคพอเทอมสองเรียนต่อแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองบ้างไหมหรือยังไง
ก็ปรับปรุงค่ะก็ลงตัวช่วยบ้าง
ลงตัวช่วย
ให้มันดึงเกรดขึ้นมาเพื่อไม่ให้โดน retire ด้วย
อ่าใครแนะนำเนี่ย
รุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่แนะนำ
เพราะว่าแต่ว่ามันก็อยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วเป็นตัวเลือกเสรีอะค่ะหนูยังไม่ได้ลง
อืม คือไอ้ตัวเลือกเนี่ยมันจะฉุดคะแนนของเราให้สูงขึ้น
ใช่
อ่าแล้วเธอก็ลงเรียน
ลงไปสองตัว
ลงไปสองตัวอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างเทอมสองมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตในการเรียนเนี่ย
เกรดดีขึ้นค่ะ
เกรดดีขึ้น
จากที่แค่ แค่ได้ได้ F มาอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นก็ไม่ F
แล้วได้มี B ด้วย
อ๋อมี B ด้วย ใช่ไหมเทอมสองอ่าแล้วสรุปแล้วเทอมสองนี่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ละ
ค่ะ สองจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
เฉพาะเทอมหรือว่าสะสมเลย
สะสมเลยค่ะ
สะสมได้ สองจุดศูนย์ ก็แปลว่าไอ้เกรดเทอมสองเนี่ยมันก็
ก็ไม่ติดโปรค่ะ
อ่าก็ไม่ติดโปรก็สามารถเรียนต่อได้
ใช่
แล้วมัน miracle ยังไงเนี่ย
ก็จุดนี้เป็น miracle นิดนึง <laughs> แต่ว่าถ้า
อ่าอ่า
หนึ่งจุดเก้าเก้า หนูก็ติดโปรเลย
อ๋อ
แต่ถ้า สองจุดศูนย์ศูนย์ หนูก็เป็นสถานะปกติ
อ๋อโอเคโอเคมัน miracle นิดนึงนะเพราะว่าเธอเรียนมาทำให้มันได้สองเธอก็ไม่ต้องติดโปร
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้ miracle นิดเดียวมันมี miracle มากกว่านี้อีกอ่ะแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ
miracle มากกว่านี้มันเกิดขึ้นได้ไง
ก็พอปีปีสองเทอมหนึ่ง
จบปีหนึ่งไปแล้วได้เกรดเฉลี่ยสองถูกป่ะพอปีสองเทอมหนึ่งอ่ะ
ค่ะ เห็นเพื่อนแบบว่าโดนทายกันเยอะแล้วแบบมีบางคนก็แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเซ็นเซอร์เลยนะเพื่อนโดนทายกันเยอะด้วยเพื่อนที่
<laughs> ที่เรียนค่ะ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเพื่อนที่เรียนด้วยกัน
เพื่อนที่เรียนในห้องเดียวกันเห็นว่าเขาหายไป
ใช่
อ่าแล้วเธอคิดยังไงบ้าง
หนูก็เห็นเขาหนูก็เสียใจ
เสียใจแทนพ่อแม่เขา
อยากให้เขาอยู่ต่อ
<laughs> โอเคอยากให้เขาอยู่ต่อแล้วก็เขาก็ไม่สามารถอยู่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเธอจะทำยังไงกับตัวเองเพราะเธอก็สองถ้วนๆแล้ว
หนูก็ หนูก็ลงตัวช่วยไปอีกสองตัว
อ่าลงตัวช่วยไปอีกสองตัวในปีสองเทอมหนึ่ง
แล้วก็เริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่เปิดเทอมเลยค่ะ
อืมพอขึ้นปีสองเนี่ยนะพอเห็นเพื่อนโดนเชือดแล้วเนี่ยเริ่มปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงในการเรียนมากขึ้น
ใช่ ใช่
อ่า
เข้าเรียนทุกครั้ง
เข้าเรียนทุกครั้งเอ๊ะเดี๋ยวตอนปีหนึ่งไม่เข้าทุกครั้งเหรอ
แล้วก็ ไม่ค่ะเพราะว่าใจแบบไม่อยากเรียนอะ
อ่าอ่า
ไม่ชอบอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะแล้วก็ปีสองก็เข้าเรียนทุกครั้งมีงานก็ส่งงานพยายามส่งงานแหละแล้วก็โชคดีที่แบบเพื่อนช่วยติวด้วย
อืม มีรุ่นพี่ช่วยติวด้วย
มีเพื่อนด้วยเพื่อนช่วยติว
มีเพื่อนด้วยพี่ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่ต้นเทอม
ต้นเทอมที่เรียนเลยนะ
ใช่
อ่าแล้วเป็นไงบ้าง
พอสอบ midterm มาคะแนนก็ดีกว่าเดิมเลย
อืม
คะแนนเหมือนจากตัวที่เราเคย F มาแล้วพอมาเรียนเทอมเทอมที่ผ่านมาค่ะ
อืม
แล้วคะแนน midterm ดีขึ้นแบบสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม มันเรียนได้
ตัวคำนวณเราก็เรียนได้นะ
เออ
แล้วก็ตัวบัญชีเราก็พอได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มอ่านมาเรื่อย
ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเธอเรียนสองรอบเธอก็เลยรู้ป่ะหรือว่ายังไง
ๆไม่ค่ะรอบแรกหนูไม่รู้เลย
รอบแรกเนี่ยไม่รู้เลยดังนั้นจะไปวัดไม่ได้ว่าเรียนสองครั้งแล้วเรียนได้ดีขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าหนู ใช่ค่ะเพราะว่ารอบแรกหนูไม่ค่อยเข้าเรียนแล้วก็หนูไม่ได้ทบทวนไม่ได้นั่งทำโจทย์ไม่ได้อะไรเลย
อืม อืมอืมอันนี้ผมเข้าใจเลยตอนสมัยผมเรียนอยู่ม สี่ เนี่ยผมก็คิดว่าตัวเองไม่รู้เรื่องคณิตศาสตร์สอบตกทั้งห้องอาจารย์บอกให้สอบใหม่แล้วก็กลัว กลัวที่จะสอบตกผมก็เลยไปนั่งอ่านหนังสือแล้วผมก็สอบได้คะแนนเกือบสูงสุด ผมก็เลยรู้ว่าโอ้แค่เพียงอ่านหนังสือเราก็ทำได้นะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เราที่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อ่านมันเองอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คงเป็นลักษณะอารมณ์เดียวกับที่เธอว่าใช่ไหมเพราะไอ้ก่อนหน้านั้นเธอไม่เข้าเรียนแล้วเธอตกมันก็เรื่องปกติแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเธอผ่านนี่ถือว่าผิดปกตินะคราวนี้พอเธอมาตั้งใจเรียนรอบสองของวิชาเนี้ยซึ่งมันเป็นคำนวณที่เธอคิดว่ามันยากเนี่ยเธอก็ทำมันได้ดี
ใช่
แล้วเธอก็รู้ว่าเธอสามารถทำมันได้ในวิชาคำนวณ
ใช่ ใช่
ทั้งๆที่เราไม่ถนัดทางด้านคำนวณนะ
ค่ะ
ทั้งอันนี้พูดถึงวิชา วิชาทางด้านวิศวะหรือบัญชี
เอ่อ ทางด้านวิศวะค่ะ
ทางด้านวิศวะ แม้เธอจะไม่ค่อยมีพื้นฐานมาใช่ไหมเพราะเธอมาสายศิลป์เอาแล้วสายทั้งสายบัญชีล่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนแล้วเป็นไงบ้าง
สายบัญชีก็เรียนไปแล้วก็ชอบค่ะ
เรียนไปแล้วก็ชอบ
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเขาไม่ต้องคำนวณอะไรมากแต่ว่าคำนวณแค่เป็นตัวเลขที่แบบพื้นฐานที่
อืม พื้นฐานอืม
ใช่แต่ว่าก็จะมีแค่จำว่าอันไหนไปตรงไหนบันทึกบัญชียังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม ก็แปลว่าทั้งวิศวะและบัญชีเนี่ย เรียนได้
เรียนได้ค่ะ
เรียนได้ อันนี้คือ miracle
ค่ะก็ Miracle คิดว่า <laughs> แบบถ้าคนเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้
อืม อืม
ต้องลองทำมันก่อนแล้วเราอาจจะทำได้ดีกว่าที่เราคิดก็ได้
อืม เพราะตอนแรกเรายังไม่เคยทำนะ
ใช่ค่ะมีแต่คิดว่าแบบไม่ชอบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอทำมาแล้วก็ทำได้
ทำแล้วก็ทำได้
มันก็เลยเป็น miracle ของเธอ
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าจะเรียนจบสี่ปี
ก็ <laughs> ตอนนี้เวทยังไม่แน่ใจอ่ะ
ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น miracle ของเขานะครับ ซึ่ง miracle ของเขาเนี่ยอาจจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษาในมัธยมปลายที่จบสายศิลป์มา แล้วก็อยากเรียนในสาขาธุรกิจวิศวกรรม แล้วกำลังกังวลใจว่าตัวเองจะสามารถเรียนได้ไหมนะฮะ ซึ่งคุณธนาพรเนี่ยเขาก็ได้ทำการทดสอบแล้วว่า แม้เราจะจบสายศิลป์มา แล้วเราก็ไม่ชอบคำนวณ แต่ถ้าเกิดเรามีความตั้งใจที่จะเรียนมันและใส่ใจกับมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายบัญชีที่มีการคำนวณแบบพื้นฐานพื้นฐาน กับด้านวิศวะที่ต้องอาศัยการคำนวณที่ค่อนข้างยากเนี่ย
เฉพาะทาง
เฉพาะทางเนี่ยก็สามารถเรียนได้
ค่ะ
และนี่ก็คือ Miracle ของนักศึกษาธุรกิจวิศวกรรมนะครับ